สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมสิภพ Channel วันนี้เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ หลังจากที่เราทำการ กลับด้าน กระถางนะครับ เพื่อให้บอนสีของเราที่มีลักษณะก้านเอียงเอียงไปทางด้านใดด้านหนึ่งครับ เพื่อให้ได้รับแสงเข้าๆกันนะครับ ก็เริ่มจากต้นนี้ครับ ต้นที่เอียงเอียงชัดเจนจากคลิปที่แล้วนะครับ เนี่ยครับจะเห็นว่า เมื่อคลิปที่แล้วมัน ก้านเขาเอ็นไปทางด้านซ้ายเพื่อรับแสง ผมเลยทำการกลับ ด้านเพื่อให้ก้านเขาครับ ให้เอนกลับมาตั้งตรงเหมือนเดิมนะครับ แต่อันนี้เพื่อนๆจะสังเกตว่า ก้านเขาก็เอนไปทางเดิมเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่า ถ้าเรามีโรงเรือนที่ได้รับแสงแดดไม่เพียงพอครับ จะต้องขยันหมั่นดูแลโดยการกลับกระถางครับ อาจจะมาดู ทุก 4-5 วันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะครับผมกลับมาด้านนี้เดี๋ยวประมาณ 4-5 วันเขาจะเอนมาทางด้านนี้เหมือนเดิมครับ ก็เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับเพื่อนๆ บางคนอาจจะแบบว่า ไม่พอใจก็ตัดก้านทิ้งทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ ผมก็ใช้วิธีการดูแลแบบนี้ไปก่อน ถ้าเราเจอก้านที่เป็นเหี่ยวแบบนี้ครับ เราก็สามารถตัดทิ้งได้เลยนะครับ ก็ตัด ทิ้งแล้วหยิบทิ้งก็เลยนะครับ แล้วก็เป็นพาหะให้แก่ ต้นไม้ของเราด้วย เจอแบบนี้ตัดทิ้งก็เลยนะครับ มีต้นคลิปก่อนครับที่มีการไหม้ มันไม่สวยแล้วก็ตัดทิ้งได้นะครับ เพราะยังไงเดี๋ยวเขาจะงอกออกมาใหม่อยู่ดีนะครับเพื่อนๆ มีต้นนี้อีกต้นหนึ่งครับที่เราทำการกลับข้าง เห็นก้านเขาจะโน้มมาทางด้านขวาเหมือนเดิมนะครับ จากตอนแรกที่โน้มมาทางด้านซ้ายที่เรากลับทาง ทีนี้ผมก็จะกลับทางอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าใบนี้มันเอ็นลงเนี่ยครับ ถ้าเราไม่ต้องการก็ตัดทิ้งได้เลยครับ แต่ถ้าเราต้องการก็หาไม้ค้ำมาค้ำก็ได้ครับ แต่ในกรณีนี้ผมจะตัดทิ้งเลยนะครับ ต้นนี้ก็ไม่สวยนะครับ มีลักษณะเอียงๆมาทางด้านข้างเนี่ย ตัดทิ้งเลยนะครับ เพื่อให้เขาส่งอาหารไปเลี้ยงยอดใหม่ครับ จะได้โฟกัสยอดใหม่แทน นะครับ ยอดใหม่ที่กำลังแทงขึ้นมา ใบนี้ไม่สวยเพื่อนๆก็ตัดทิ้งเลยนะครับ ถ้าเจอแบบนี้ครับ ใบหงิกใบงอเนี่ยครับ ตรงนี้เราจะเห็นความชัดเจนนะครับ จากคลิปก่อนครับ เขาจะเอ็นไปทางด้านใดด้านหนึ่ง ตอนนี้ก็คือ ค่อนข้างจะ balance นะครับ อันไหนเอ็นเอียงมากก็ปรับ เจอใบเหลืองนี้ก็เอาออกได้เลยครับ ต้นนี้เป็นบอนโคโลคาเซียนะครับ อันนี้ศิลาหุ้มทอง จริงๆ ถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่ก็แนะนำว่าอย่าวางชิดติดกันอย่างเงี้ยครับ เขาจะแย่งกันรับแสงแดด พอดีพื้นที่ผมไม่พอครับ จำเป็นต้องวางไว้ ชิดกัน เนื่องจาก ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ ผมก็จะทำการเอาสแลน คลุมไว้ออก เพื่อให้เขาได้รับแสงเพียงพอนะครับ ก้านจะได้ไม่ยืดยาว ก็สำหรับวันนี้ผมสิภพ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ให้กับเพื่อนๆมือใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมสิภพขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ